เศรษฐีผู้มีทุกอย่างในชีวิตกลับต้องหยุดนิ่งกลางถนน เมื่อเขาเจออดีตแฟนเก่า ที่กำลังแบกลูกแฝดเดินอย่างหมดแรงท่ามกลางสายตาผู้คน แต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือ เบื้องหลังของเธอเต็มไปด้วยเงามืดและอันตราย ใครคือชายลึกลับที่ตามหลังมา และทำไมลูกๆถึงเรียกเขาว่าพ่อ เรื่องราวจะพาไปสู่จุดที่คุณคาดไม่ถึง เมื่อคนที่เคยทอดทิ้งต้องยืนหยัดเพื่อปกป้องครอบครัว แม้ต้องแลกด้วยชีวิตของตัวเอง มหาเศรษฐีหนุ่มในชุดสูทหรูยืนอยู่ข้างรถสปอร์ตลิมูซีนกลางแยกร้อนจัดของกรุงเทพ เสียงแตรรถบีบกันระงมกลางแสงแดดจ้า อากาศร้อนเหมือนไฟลวกผิว เขาเพิ่งลงมาจากการประชุมพันล้าน สายตาเหลือบไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ริมฟุตบาท เธอสวมเสื้อซีดเก่ารองเท้าขาดข้างหนึ่ง แขนหนึ่งอุ้มเด็กทารกอีกข้างจับมือลูกชายตัวเล็กที่หิวโหย ลูกแฝดสองคนผิวคล้ำผมยุ่งเหยิงใบหน้าเต็มไปด้วยเหงื่อ ผู้หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้น สายตาประสานกันในวินาทีนั้น หัวใจของเขาหยุดเต้นชั่วขณะ เธอคือแฟนเก่าที่เขาทิ้งไปเมื่อเจ็ดปีก่อน ริมฝีปากของเธอสั่นไหวเมื่อเห็นเขา เขาไม่เคยรู้มาก่อนว่าเธอมีลูก และลูกทั้งสองหน้าตาคล้ายเขาราวกับถอดแบบกันมา เสียงผู้คนเดินผ่านหัวเราะพูดคุยแต่เขาไม่ได้ยินอะไรเลย โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน เหงื่อไหลลงข้างแก้มแต่มือกลับเย็นเฉียบ หญิงสาวเบือนหน้าหนีพยายามเดินจากไปช้า หาหะ เด็กชายคนหนึ่งหันกลับมามองเขาดวงตาใสเหมือนกระจก เศรษฐีหนุ่มเดินตามไปช้าๆเหมือนคนละเมอ ฝีเท้าหนักและสั่น ฝูงชนเบื้องหลังดูห่างไกล เสียงรองเท้าแตะของเด็กเล็กกระทบพื้นซีเมนต์อย่างชัดเจน หญิงสาวเดินเข้าไปในซอยแคบซอมซ่อและเปื้อนฝุ่น เศรษฐีเดินตามไปเหมือนถูกบังคับด้วยแรงบางอย่างที่มองไม่เห็น เขาอยากจะเรียกชื่อเธอ แต่เสียงในลำคอกลับแห้งผาก กลิ่นขยะกลิ่นเน่าโชยขึ้นมาตีจมูก เขาเคยใช้ชีวิตในห้องกระจกแชมเปญอาหารหรู แต่ตอนนี้ทุกอย่างตรงหน้าเหมือนคนละโลก หญิงสาวหยุดเดินและหันกลับมาเผชิญหน้าอีกครั้ง ดวงตาของเธอแดงก่ำเต็มไปด้วยน้ำตาและคำถามที่ไม่เคยได้คำตอบ เขายกมือขึ้นช้าๆเหมือนจะเอื้อมไปหาเธอ แต่ก่อนจะทันแตะมือเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากอีกฝั่งของซอย เสียงตะโกนของชายแปลกหน้า เศรษฐีชะงัก หัวใจเต้นแรงอีกครั้ง ชายคนนั้นถือไม้หน้าสามในมือดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธแค้น เขาเดินตรงมาหาหญิงสาวกับเด็ก หาหะ เศรษฐีหันมองเธอด้วยความตกใจและความกลัวปะปนกัน เธอก้มหน้าลงต่ำราวกับรู้ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น เด็กทั้งสองสั่นเทาและยืนชิดแม่แน่น เสียงฝีเท้าของชายคนนั้นใกล้เข้ามาเรื่อย หาหะ เศรษฐีหันกลับไปมองซอยทางออกมันแคบและเต็มไปด้วยสิ่งสกปรก แต่ตอนนี้ไม่มีทางเลือกอื่น เขาต้องทำอะไรสักอย่าง ดวงตาของเขาเริ่มเปียกน้ำ ครั้งแรกในรอบหลายปีที่เขารู้สึกกลัวและไร้พลังขนาดนี้ มือของเขากำแน่น เสียงไม้ถูกกระแทกกับกำแพงดังสนั่น เศรษฐีก้าวขวางหน้าผู้หญิงและเด็กๆ ทันที ชายแปลกหน้าชะงักเล็กน้อยแต่ดวงตายังคงดุดัน เศรษฐีตะโกนออกมาเสียงสั่นและเปี่ยมอารมณ์ ไม่มีใครขยับ ลมหายใจหยุดนิ่งในอากาศร้อนอบอ้าว สายตาทั้งหมดจับจ้องกันอย่างตึงเครียดเศรษฐีมองชายแปลกหน้าด้วยแววตาแน่วแน่ แม้จะกลัวแต่ขาของเขาไม่ยอมถอย ชายคนนั้นขมวดคิ้วแน่นมือยังถือไม้แน่นหนึบ หลีกไปเขาตะโกนเสียงต่ำและแข็งกร้าว แต่เศรษฐีกลับยืนขวางอย่างมั่นคง หญิงสาวดึงลูกทั้งสองเข้ามาแนบอกน้ำตาไหลเงียบ หาหะ เสียงหัวใจของเศรษฐีเต้นรัวเหมือนกลองศึก เขาไม่รู้จักชายคนนี้แต่สัญชาตญาณบอกว่าชายคนนี้อันตราย กลิ่นเหงื่อกลิ่นควันกลิ่นสกปรกของซอยผสมกันจนหายใจลำบาก แต่เขายังคงยืนอยู่ตรงนั้น เธอไม่ใช่ของแกอีกแล้วเขาพูดออกไปโดยไม่ทันคิด ชายแปลกหน้าขบกรามแน่นเส้นเลือดบนขมับปูดชัด ไม้ในมือถูกยกขึ้นสูง เศรษฐีหลับตาแน่นพร้อมรับแรงปะทะ แต่ก่อนที่ไม้จะฟาดลงมา เสียงเล็กๆดังขึ้นอย่างเจือจาง พ่อ เสียงนั้นมาจากเด็กชายตัวเล็กที่ยืนข้างแม่ น้ำเสียงไร้เดียงสาแต่เต็มไปด้วยความสับสน ชายแปลกหน้าชะงักทันที เศรษฐีลืมตาขึ้นมองเด็กชายคนนั้น หัวใจของเขาเหมือนจะหยุดเต้นอีกครั้ง ดวงตาของเด็กคู่นั้นคล้ายเขาจนแทบไม่อยากเชื่อ หญิงสาวรีบอุ้มลูกอีกคนไว้แน่นใบหน้าซ่อนน้ำตา ชายแปลกหน้าค่อยๆลดไม้ลง แววตาเปลี่ยนไปจากความโกรธเป็นความตกใจ เขามองเด็กทั้งสองสลับกับหญิงสาว ริมฝีปากเขาเม้มแน่น เงียบอยู่นาน แล้วจู่ๆเขาก็หันหลังเดินจากไปโดยไม่พูดอะไร เหลือไว้เพียงความเงียบและเสียงหอบหายใจ เศรษฐีค่อยๆหันมาทางหญิงสาว เธอหลบสายตาสะอื้นเงียบ หาหะ เขาอยากพูดอะไรสักอย่าง แต่คำพูดในใจกระจัดกระจาย มือเขายื่นไปแตะไหล่เธอเบา หาหะ เธอสะดุ้งเล็กน้อยแต่ไม่ปัดออก ดวงตาของเธอแดงช้ำเหมือนแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียวมานาน เสียงรองเท้าแตะของเด็กน้อยเดินเข้าใกล้เขา มือเล็กๆจับปลายเสื้อสูทของเขาแน่น ลุงคือพ่อใช่ไหม เขาเงียบไปครู่หนึ่ง หัวใจปวดหนึบจนหายใจไม่ออก ดวงตาของเขาเริ่มร้อนผ่าว และน้ำตาหยดแรกก็ไหลออกมาช้าๆโดยไม่รู้ตัว น้ำตาของเขาไหลลงข้างแก้มเงียบงันแต่หนักแน่น เขามองเด็กน้อยตรงหน้ามือเล็กนั้นยังจับเสื้อเขาไม่ปล่อย หัวใจเขาสั่นไหวราวกับเด็กคนนั้นปลุกความเป็นพ่อที่เขาไม่เคยรู้ว่ามีอยู่จริง หญิงสาวยืนเงียบน้ำตายังคงไหลอาบแก้ม เธอไม่พูดอะไรไม่ถามไม่ตำหนิ เพียงแต่มองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและคำถามที่ไม่มีคำตอบ เขาก้มลงนั่งระดับเดียวกับเด็ก ใช้มือเช็ดเหงื่อที่หน้าผากเล็กๆด้วยความอ่อนโยน มือของเขาสั่น ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะรู้สึกผิดอย่างลึกซึ้งในใจ ขอโทษเขาพูดเบาๆจนแทบไม่ได้ยินเอง เด็กชายยิ้มเล็กน้อยแม้ฟันหน้าจะหายไปสองซี่ หญิงสาวเบือนหน้าหนีแต่เสียงสะอื้นของเธอดังขึ้นอีกครั้ง เขาลุกขึ้นยื่นกระเป๋าสตางค์ออกมาอย่างลังเล แต่เธอส่ายหน้า ไม่ใช่เงินที่ฉันต้องการเธอพูดเสียงสั่น คำพูดนั้นเหมือนค้อนทุบใจเขาอย่างแรง รอบตัวเงียบงันมีเพียงเสียงลมพัดผ่านผืนผ้าใบเก่าที่ปิดร้านริมถนน เศรษฐีมองไปรอบๆซอยที่เปื้อนฝุ่นกับโลกที่เขาไม่เคยคิดจะเข้ามา เขาไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงยืนอยู่ตรงนี้ ทั้งที่เมื่อเช้าเขายังนั่งอยู่บนเก้าอี้หนังแท้ในห้องประชุมหรู แต่ตอนนี้ เขากำลังยืนอยู่กลางซอยแคบ ต่อหน้าผู้หญิงที่เขาเคยรัก และลูกที่เขาเพิ่งรู้ว่าเป็นเลือดเนื้อของตัวเอง เขารู้แล้วว่าไม่มีเงินจำนวนไหนที่ซื้อช่วงเวลานี้คืนมาได้ หญิงสาวค่อยๆดึงลูกทั้งสองเข้าใกล้ เขาก้าวไปหนึ่งก้าวใจเต้นแรง และในวินาทีนั้น เสียงเครื่องยนต์กระบะคันเก่าก็ดังลั่นมาจากปลายซอย ชายคนเมื่อครู่กลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่คนเดียว มีผู้ชายอีกสองคนอยู่ท้ายรถ แต่ละคนมีใบหน้าหยาบกร้าน หนึ่งในนั้นถือเหล็กยาวอีกคนใส่หมวกปิดหน้า เศรษฐีหันกลับไปมองหญิงสาวอย่างรวดเร็ว เธอตาเบิกโพลงมือสั่นเทา เด็กทั้งสองเริ่มร้องไห้ เขารู้ทันที ว่าครั้งนี้เขาอาจจะต้องเลือกระหว่างการหนี หรือการยืนหยัดเพื่อลูกที่เพิ่งได้พบเป็นครั้งแรกในชีวิตรถกระบะหยุดลงอย่างกระทันหันเสียงเบรกดังเอี๊ยดจนฝุ่นตลบ ผู้ชายทั้งสามก้าวลงมาช้าๆสายตาแข็งกร้าว เย็นชา เศรษฐีขยับยืนขวางหน้าหญิงสาวกับเด็กๆโดยอัตโนมัติ มือของเขากำแน่นจนเส้นเลือดปูด แต่หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ชายคนแรกยิ้มเย็นเดินตรงเข้ามา อย่าคิดว่าเงินจะช่วยอะไรแกได้ที่นี่เขาพูดเสียงต่ำ อีกคนยกเหล็กขึ้นพาดบ่าแววตากระหายเหมือนสัตว์รอเหยื่อ เด็กชายร้องไห้เสียงดังกอดขาแม่แน่น หญิงสาวยืนนิ่งน้ำตาไหลไม่หยุดแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว เศรษฐีรู้ว่าไม่มีที่ให้หนี ไม่มีเวลาคิดไม่มีเวลาเรียกใครมาช่วย เขาถอดนาฬิกาข้อมือราคาแพงโยนลงพื้นต่อหน้าพวกนั้น พวกแกต้องการเงินใช่ไหมเอาไปเลยเขาพูดเสียงดังแต่สั่นเครือ ชายที่ถือเหล็กหัวเราะเบาๆแล้วเหยียบมันจนแตกเป็นชิ้น ไม่เอาเงินเราเอาคนเขาตอบชัดถ้อยชัดคำ คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่ากลางอก เศรษฐีก้าวถอยหลังเล็กน้อยแต่ยังขวางอยู่ที่เดิม เขาหันไปมองเด็กทั้งสองสั่นเทาร้องให้ปากเรียกแม่ไม่หยุด หญิงสาวเอื้อมมือมากุมแขนเขาเบา หาหะ อย่าเสี่ยงเลยเธอพูดเสียงแผ่ว แต่เขาส่ายหน้าดวงตาแดงก่ำ ฉันเคยทิ้งเธอครั้งหนึ่งฉันจะไม่ทำอีกแล้ว ชายคนหนึ่งเริ่มเดินเข้ามาใกล้ขึ้นมือจับเหล็กแน่นขึ้น เศรษฐีหายใจลึกแล้วพุ่งเข้าใส่ชายคนนั้นอย่างรวดเร็ว ร่างทั้งสองกระแทกกันล้มลงพื้นเสียงเหล็กกระทบพื้นดังสนั่น เศรษฐีคว้ามันไว้ได้ทัน อีกสองคนกรูกันเข้ามา หญิงสาวกรีดร้องเสียงดังพยายามดึงลูกออกไปให้พ้นทาง เสียงสุนัขเห่าดังมาจากปลายซอย เสียงฝีเท้าของคนวิ่งไล่ตามหลัง กลุ่มคนในตลาดเริ่มสังเกตเหตุการณ์และร้องตะโกน เศรษฐีถูกชกเข้าที่ท้องเขาทรุดลงกับพื้น เลือดไหลออกจากปากเขาเงยหน้าขึ้นมองลูกชายที่ยืนร้องไห้ พ่ออย่าตายเสียงนั้นแทงทะลุหัวใจเขา เขากัดฟันลุกขึ้นช้าๆทั้งที่ร่างกายแทบจะขยับไม่ไหว มือเขายังกำท่อนเหล็กไว้แน่น ตอนนี้เขาไม่ใช่แค่เศรษฐีอีกต่อไป เขาคือพ่อ และเขาจะไม่ปล่อยให้ใครมาทำร้ายลูกของเขาอีกแม้แต่ปลายเล็บ เสียงฝีเท้าของชายอีกคนพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วจากด้านข้าง เศรษฐีหันกลับมาในเสี้ยววินาที เขายกเหล็กขึ้นรับแรงปะทะ เสียงโลหะกระแทกดังสนั่นฝุ่นลอยเต็มอากาศ มือของเขาชาแรงสั่นสะเทือนแล่นขึ้นจนถึงหัวไหล่ แต่เขายังยืนอยู่ เลือดไหลจากแผลแตกที่คิ้วหยดลงเปื้อนเสื้อเชิ้ตหรูราคาแพง ชายอีกคนกำลังจะชักมีดจากกระเป๋าหลัง ทันใดนั้นเสียงหวีดไซเรนของตำรวจแทรกเข้ามาในบรรยากาศตึงเครียด ไฟสีน้ำเงินกระพริบเข้ามาใกล้จากทางปากซอย เสียงล้อรถตำรวจบดพื้นซีเมนต์ดังขึ้นเหมือนเสียงสวรรค์ ชายทั้งสามสบตากันอย่างตกใจ พวกเขาลังเลก่อนตัดสินใจวิ่งหนีขึ้นรถกระบะ รถเร่งเครื่องดังลั่นแล้วพุ่งออกจากซอยไปอย่างรวดเร็ว เศรษฐีทรุดลงกับพื้นลมหายใจหอบถี่ มือยังคงกำเหล็กไว้แน่นเลือดซึมออกมาจากฝ่ามือ หญิงสาววิ่งเข้ามาคุกเข่าข้างเขาน้ำตาท่วมดวงตา คุณบ้าไปแล้วทำไมถึงไม่หนีเธอร้องเสียงสั่น เขามองหน้าลูกชายกับลูกสาวที่กำลังยืนสั่นอยู่ข้างแม่ เพราะครั้งนี้ฉันรู้ว่าต้องอยู่เขาพูดเสียงแผ่วแต่หนักแน่น ตำรวจเข้ามาล้อมที่เกิดเหตุคนในตลาดเริ่มมุงดูมากขึ้น หนึ่งในตำรวจรีบเข้ามาประคองเขา หญิงสาวยังคงร้องให้มือหนึ่งจับไหล่เขาไว้แน่น เด็กน้อยวิ่งเข้ามากอดเขาเต็มแรง เขาใช้แขนที่มีแรงโอบตอบกลับอย่างอ่อนโยน กลิ่นเหงื่อเลือดและฝุ่นคละคลุ้งในอากาศ แต่ในหัวใจของเขา กลับรู้สึกอบอุ่นและหนักแน่นอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนในชีวิต เสียงไซเรนค่อยๆเบาลงเมื่อรถตำรวจคันอื่นเข้ามาสมทบ เจ้าหน้าที่รีบกันฝูงชนออกไปจากซอยแคบ หาหะ แต่สายตาหลายคู่ยังคงจับจ้องมาที่ชายในชุดเปื้อนเลือด เด็กทั้งสองนั่งข้างเขามือเล็กๆยังกุมแขนพ่อไว้แน่น หญิงสาวใช้ชายเสื้อเช็ดเลือดบนหน้าผากของเขาเบา หาหะ มือของเธอสั่นแต่นุ่มนวลเหมือนเมื่อหลายปีก่อน เขามองเธอดวงตาเต็มไปด้วยความเสียใจและคำขอโทษที่ไม่มีวันพอ เจ้าหน้าที่พยาบาลวิ่งเข้ามาพร้อมเปลพยาบาล เราต้องพาเขาไปโรงพยาบาลทันทีเสียงนั้นเร่งรีบและจริงจัง เขาพยายามลุกขึ้นด้วยตัวเองแม้จะเจ็บปวดจนขาอ่อน หญิงสาวพยุงเขาไว้ส่วนลูกชายพยายามช่วยดันหลัง พ่อไม่ต้องกลัวนะหนูอยู่ตรงนี้เด็กชายพูดเสียงสั่น คำพูดนั้นเหมือนเข็มแทงหัวใจ น้ำตาเขาไหลอีกครั้งไม่ใช่เพราะเจ็บ แต่เพราะอบอุ่น เขาพยักหน้าเบาๆแล้วถูกพาขึ้นเปล เจ้าหน้าที่เริ่มเข็นเปลออกไปทางปากซอย ข้างทางเต็มไปด้วยคนที่จดจำเขาได้ คนที่เคยเห็นเขาบนปกนิตยสารใส่สูทโพสหน้าตึกใหญ่ แต่วันนี้เขาอยู่ในสภาพที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน ไม่มีอำนาจไม่มีเกียรติไม่มีภาพลักษณ์ มีเพียงหัวใจของผู้ชายคนหนึ่งที่เพิ่งได้รู้ว่าตัวเองเป็นพ่อ เมื่อเปลผ่านหน้าร้านเก่าๆหญิงสาวกับลูกเดินตามข้างเขา เด็กชายจับมือเขาผ่านขอบเปลไว้ไม่ยอมปล่อย แสงแดดส่องลอดตึกสูงลงมาทาบเงาของทั้งสี่คนไว้แนบกันบนพื้นถนน เขาหันไปมองภาพนั้น และในวินาทีนั้นเขารู้ นี่คือสิ่งที่เขาขาดหายมาตลอดชีวิตครอบครัวที่แท้จริงรถพยาบาลเคลื่อนตัวช้าๆออกจากซอยแคบ เสียงล้อบดพื้นถนนดังกลบความวุ่นวายรอบข้าง หญิงสาวกับเด็กทั้งสองนั่งแนบอยู่ข้างเปลพยาบาล มือเล็กของลูกชายยังจับมือเขาไว้แน่นไม่คลาย เขาหันไปมองหญิงสาวดวงตาของเธอเต็มไปด้วยคำถาม แต่เธอไม่พูดอะไร เพียงแต่พยักหน้าเบาๆเหมือนจะบอกว่าเธอยังอยู่ตรงนี้ ภายในรถพยาบาลมีกลิ่นยากลิ่นแอลกอฮอล์จาง หาหะ เสียงเครื่องมือวัดชีพจรดังเป็นจังหวะ ชีพจรของเขายังคงเต้นแม้ไม่สม่ำเสมอ แต่หัวใจของเขาเต็มเปี่ยม เขามองลูกสาวตัวเล็กที่เงียบกว่าใคร เธอเอื้อมมือมาแตะแขนเขาเบาๆแล้วกระซิบเสียงแผ่ว พ่อเจ็บเหรอคะ เขาพยายามฝืนยิ้มแม้รอยแผลบนใบหน้าจะปวดระบม พ่อไม่เป็นไรจะแค่ได้อยู่กับหนูพ่อก็หายแล้ว เด็กหญิงยิ้มตอบดวงตากลมใสเป็นประกาย ในวินาทีนั้น ทุกความเจ็บทุกความเหนื่อยล้าเหมือนสลายไปจากร่างกายเขา เขาหลับตาลงช้าๆหายใจลึกเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เสียงลมหายใจของลูกๆและกลิ่นผิวเด็กที่อบอุ่น ทำให้เขารู้สึกเหมือนได้กลับบ้านทั้งที่ยังอยู่ในรถพยาบาล หญิงสาวกุมมือเขาไว้อีกข้างแน่น เธอพูดเบาๆแต่ชัดเจนในความรู้สึก ถ้าคุณอยากเริ่มต้นใหม่เราจะไม่หนีอีกแล้ว เขาลืมตาขึ้นอีกครั้งมองหน้าเธอชัด หาหะ ริมฝีปากของเขาขยับตอบเบา หาหะ ฉันไม่ขอแก้ตัวแต่ขอแก้ไขทุกอย่างจากนี้ไป แววตาของเธอเปลี่ยนไปเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะเชื่อทันที แต่เพราะเธอเห็นบางอย่างในตัวเขาที่ไม่เคยเห็นมาก่อน รถพยาบาลวิ่งพ้นถนนแคบเข้าสู่ถนนใหญ่ แสงแดดยามเย็นสาดเข้ามาทางหน้าต่าง ทาบแสงทองลงบนใบหน้าเปื้อนเลือดของชายผู้เคยมีทุกอย่าง และเพิ่งได้พบสิ่งล้ำค่าที่สุดในชีวิตในวันที่เกือบสายเกินไปรถพยาบาลเคลื่อนตัวช้าๆออกจากซอยแคบ เสียงล้อบดพื้นถนนดังกลบความวุ่นวายรอบข้าง หญิงสาวกับเด็กทั้งสองนั่งแนบอยู่ข้างเปลพยาบาล มือเล็กของลูกชายยังจับมือเขาไว้แน่นไม่คลาย เขาหันไปมองหญิงสาวดวงตาของเธอเต็มไปด้วยคำถาม แต่เธอไม่พูดอะไร เพียงแต่พยักหน้าเบาๆเหมือนจะบอกว่าเธอยังอยู่ตรงนี้ ภายในรถพยาบาลมีกลิ่นยากลิ่นแอลกอฮอล์จาง หาหะ เสียงเครื่องมือวัดชีพจรดังเป็นจังหวะ ชีพจรของเขายังคงเต้นแม้ไม่สม่ำเสมอ แต่หัวใจของเขาเต็มเปี่ยม เขามองลูกสาวตัวเล็กที่เงียบกว่าใคร เธอเอื้อมมือมาแตะแขนเขาเบาๆแล้วกระซิบเสียงแผ่ว พ่อเจ็บเหรอคะ เขาพยายามฝืนยิ้มแม้รอยแผลบนใบหน้าจะปวดระบม พ่อไม่เป็นไรจะแค่ได้อยู่กับหนูพ่อก็หายแล้ว เด็กหญิงยิ้มตอบดวงตากลมใสเป็นประกาย ในวินาทีนั้น ทุกความเจ็บทุกความเหนื่อยล้าเหมือนสลายไปจากร่างกายเขา เขาหลับตาลงช้าๆหายใจลึกเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เสียงลมหายใจของลูกๆและกลิ่นผิวเด็กที่อบอุ่น ทำให้เขารู้สึกเหมือนได้กลับบ้านทั้งที่ยังอยู่ในรถพยาบาล หญิงสาวกุมมือเขาไว้อีกข้างแน่น เธอพูดเบาๆแต่ชัดเจนในความรู้สึก ถ้าคุณอยากเริ่มต้นใหม่เราจะไม่หนีอีกแล้ว เขาลืมตาขึ้นอีกครั้งมองหน้าเธอชัด หาหะ ริมฝีปากของเขาขยับตอบเบา หาหะ ฉันไม่ขอแก้ตัวแต่ขอแก้ไขทุกอย่างจากนี้ไป แววตาของเธอเปลี่ยนไปเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะเชื่อทันที แต่เพราะเธอเห็นบางอย่างในตัวเขาที่ไม่เคยเห็นมาก่อน รถพยาบาลวิ่งพ้นถนนแคบเข้าสู่ถนนใหญ่ แสงแดดยามเย็นสาดเข้ามาทางหน้าต่าง ทาบแสงทองลงบนใบหน้าเปื้อนเลือดของชายผู้เคยมีทุกอย่าง และเพิ่งได้พบสิ่งล้ำค่าที่สุดในชีวิตในวันที่เกือบสายเกินไปเมื่อรถพยาบาลหยุดลงหน้าประตูโรงพยาบาล เจ้าหน้าที่รีบเข็นเปลงจากรถท่ามกลางเสียงเรียกของหมอและพยาบาล หญิงสาวและลูกๆวิ่งตามไปไม่ห่าง แสงไฟในโถงฉุกเฉินขาวสว่างจ้ากลิ่นยาฆ่าเชื้ออบอวลไปทั่ว เขาถูกส่งเข้าไปในห้องรักษาอย่างรวดเร็ว ก่อนประตูจะปิดลง เขาหันกลับมามองลูกๆและเธออีกครั้ง ดวงตาเขาสั่นไหว แต่มุมปากมีรอยยิ้มเล็กๆที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน เวลาผ่านไปหลายชั่วโมง จนกระทั่งแพทย์ออกมาพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยน เขาปลอดภัยแล้วครับต้องพักฟื้นแต่ร่างกายแข็งแรงมาก หญิงสาวทรุดตัวลงกับเก้าอี้น้ำตาไหลด้วยความโล่งใจ ลูกๆกระโดดกอดกันด้วยความดีใจ ไม่นานหลังจากนั้น เขาถูกย้ายไปยังห้องพักคนไข้ บนเตียงขาวสะอาดร่างของเขานอนนิ่ง แต่แววตาที่มองออกไปนอกหน้าต่างเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง จากความหยิ่งทะนงกลายเป็นความอ่อนน้อม จากความโดดเดี่ยวกลายเป็นความหวัง หญิงสาวเข้ามานั่งข้างเตียง ลูกทั้งสองนั่งบนโซฟาเล็กๆหัวเราะเบาๆ กันเอง เขายื่นมือออกไปหาพวกเขา มือหนึ่งสำหรับอดีตที่เขาเคยทำผิด อีกมือสำหรับอนาคตที่เขาอยากดูแลด้วยตัวเอง ทั้งสามคนเดินเข้ามากุมมือเขาไว้พร้อมกัน ไม่มีคำพูดใด มีเพียงความเงียบงามที่อัดแน่นด้วยคำสัญญาในใจ นอกหน้าต่าง แสงสุดท้ายของวันทาบลงบนยอดไม้ สายลมพัดเบาๆนำพาความอบอุ่นเข้าสู่ห้องพักเล็ก หาหะ และในความเงียบนั้น หัวใจของชายผู้เคยสูญเสียทุกสิ่ง กลับเต้นอย่างเต็มเปี่ยมในอ้อมกอดของครอบครัวที่เขาเพิ่งได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง